ฮัลโหลยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมนะคะกับมินิเกมที่มีชื่อว่า
อืม ไป
Bed War กับเซิร์ฟ เอ็ม ซี Cosmo นั่นเองเย้
แย่ โห
โอ้
แบบนี้โคตรเกลียด
คุมเตียงด้วย
เล่นมา เธอเล่นมา
เฮ้ยทำไมเหลือสองคนวะ มา
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีกันสองคนวะ
วาย แกคุมเตียงนี้เดี๋ยวสอบไปกลางเอง
จ้าจ้า
อยู่กันสองคนตั้งใจเล่นนะคะ
จ้า
สามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบ
เอาว่าไปกลางเร็วๆเลยคุณ
สามศูนย์โว้ย
ห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไปต่อต่อดิ
ดูทีมแล้ว
ไปต่อต่อเร็วเร็ว เดี๋ยวคุมเตียงเองไปต่อต่อไป
มาช่วยหน่อยทุกครั้ง
หอย
ทางอยู่ว่าเสียงคุณน่ากลัว
ต่อไปกลางเร็วๆมัน งั้นคุมเตียงด้วย
เออเออ
ไม่ไหวไม่ไหว
สวัสดีไอ้สอง
มันต่อถึงแล้วว่า
ดูช่างมันเถอะ
ไปขุดเตียงมันได้ไหมเนี่ย
ไม่มีใครถึงเลยเราอ่ะที่หนึ่ง
ขอขอ เฮ้ยขอกดดิ ขอกดได้ปะ
มีมีมันมีสีเหลืองขุดมันไม่มีสีเหลืองถึง
มั้ง
ถึงอะไรวะ
แล้วมีคนเอาไปเอาเพชรแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยดูดูดู จีเจ
เยี่ยม เยี่ยมเลย เฮ้ยกลับบ้านมีคนไป
ฮะ อะไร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 
มีคนไปถาเราอะ
อีอี
ไปดีไปดีชื่อฐานเหลืองอยู่
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเขียวไอ้เหี้ยเขียวไอ้
อีอีปิดด้วยนะลูก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
เหี้ยเขียว มึงมามึงมาทำไม
เอา เป็นไงล่ะโหดปะล่ะที่ไปจัดการสีเหลืองเลยนะ
เฮ้ย มาด้วยมันมาด้วยโอ้โหคุณลุงนี่เองนึกว่าใครที่ไหนไกล คุณลุงกลับบ้านเร็วเดินรอดไหม
รอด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 
ไหนมึง
สองคนก็เฟี้ยวได้เว้ย
ไหนมึง
I want
ไหน มึงบล็อกเยอะหรือไง มาดิเมื่อกี้ฟันหัก
เฮ้ย
จะเอาหรือไง มองหน้าหน้าเหมือนฟองตอนเด็กๆหรือไงเหี้ย มองหน้าอยู่ได้ พี่ได้ทองปะ คุณลุงได้ทอง
อะอะไร
ยู คุณได้ทองปะ
ไม่มี มีแต่ไอรอน
บายบาย
คุณลุงไปคุมกลางเร็ว
บ้า ไม่เสร็จเลย
เร็ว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 
เอ๊ะ ไปกลางกัน เดี๋ยวเอาของตามไปให้ด้วย
รีบจังเลยเออ เอาไอ้นี่เชฟไปด้วยเดี๋ยว
แหม สีเหลืองอยู่สุขกันจังเลย เดี๋ยวตามมา เดี๋ยวตามมา ไม่ก็คุมเตียง
รับทราบ เป็นได้เช็ดมา
What are you doing?
Are you sure?
อุ้ยเหลืองมาว่ะ ช่วยด้วยเออ
เรื่องมาฐานเหรอ
เออยังไม่มา
โอ้โหตกใจหมดเลย
เหลืองไม่
ช่วงนี้ไม่สบาย คุณลุง
ฮะ
เอาบล็อกเอาบล็อกอุ่นหน่อยดิฐานอะไม่ค่อยไม่ค่อยจะแข็งเท่าไหร่
เออไปไปตรงกลางไปเอ้ยเอาไอ้เชฟไปติดด้วยอะแล้วเดี๋ยวคุมบ้านให้
เออเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
อ้าวทำไมคะมาสองสามอันวะ
ทำผิดทำผิด เฮ้ยเขียวบุกฐานอะ
ฮะ
มึงจะมึงจะหนีไปไหนไอ้สัสไอ้เหี้ยเขียวมันกลับฐานเลยไล่ตีมันอยู่อะ
ไหนวะ
ตรงกลางมีเพี้ยนนะคุณลุง
เออ
คุณลุงมาคุมกลางดิ
เออเออเออ
จะตายนะคุณลุง
เฮ้ยรอด้วยอย่าตายนะเว้ยตายอ้าวยังเว้ย
กูไม่ โหผมอะ หนึ่งหัวใจก็เฟี้ยวแล้ว
เฮ้ยสองตัวก็ฟ้า
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าตายหลบมาหลบมาหลบมา
ไม่กลัว
โหดาบดาบไม่เท่าไหร่เลยเว้ย
เหี้ยกูไปแล้วกูกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว
เฮ้ยเร็วๆกลับบ้านแล้วก็รีบๆมาแล้วเว้ย
ไปฟาร์มเพชรด้านบนเลยดิคุณ
โอ้ ตัวอะไรวะ ช่วยด้วย Help me
ไม่ต้องกลัว
ละละกึกกึกกึก เฮ้ยสีเหลืองมาสีเหลืองมาสองตัวสามตัวสองตัวอยู่เลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
เร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
วิ่ง โอ้โหคุณตีไปหน่อยดิ
ตีเหรอ
มาเยอะจังวะ
โอ้ยมันขุดแล้วมันขุดแล้วมันขุดแล้ว no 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 อย่าให้มันขุดนะเว้ย
ตีฐานไงมันตีฐาน มาลงมาด้านล่าง
ตายยัง
โอเครอด
โอ้
เอ้ยตกใจหมดเลยกู
เกือบไปแล้วไปไปกบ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 เดี๋ยวนี้ไปกบเดี๋ยวนี้
มึงขอบล็อกหน่อยดิ
ก็ไปเก็บสิ
ไม่เอาบล็อกหนาๆดิคุณ
โอ้มันโหวเว้ย หา iron อะไปคราฟกล่องไป
บล็อกหนาๆเลยคุณ
ตกใจหมดเลย เฮ้ย
โหถ้าผมขึ้นมาไม่ทันอ่ะแตกล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ
คือ pickaxe มันก็เทพมากพอสมควร
เหล็กเหรอ
ไม่เมื่อกี้มันคือแบบบุ๊บบุ๊บบุ๊บน่าจะเป็น diamond นะมั้ง
โหไดมอนด์มึงได้กันเร็วยังวะ ไปกลางไปคุณ
แป๊บนึงสิ
เฮ้ยคุณอย่ากันบล็อกนี้ดิมันไม่อูมันไม่อือ
ไม่ก็ เดี๋ยวสิครับ
เดี๋ยวพับย่อย บล็อกนั้นไว้ก่อนเลยแล้วก็เอากล่องนะคุณ เฮ้ยคุณมาช่วยผมตรงกลางไม่ต้องก็ได้
แป๊บนึงเดี๋ยวไป
มันเงาเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ
อย่าให้เห็นว่าตายนะเว้ย
เหลือสองหัวใจ เอ้ยอย่า
เฮ้ย ตายเหรอ
ไม่ตาย
เสียง เสียงแบบ
โอ้โหน้ำเงินมาสอง
เฮ้ยอย่าตายอย่าตาย
เหลืองมาหนึ่ง
อย่าตาย อย่าตาย เอาเหลืองให้ตาย เอาเหลืองให้ตาย เอาเหลืองให้ตายแต่แกห้ามตาย
มาช่วยมามาช่วยไหม
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวสี่หัวใจเนี่ย
อยู่ไหนวะ
น่ะอยู่ด้านล่างอ่ะเต็มเลยอ่ะผมอยู่ด้านบน เฮ้ยเกือบตาย
ฟ้าบุกเขียวละ ฟ้าบุกเขียวละ
มึงจะไปไหนเหลืองตีเลยคุณตีคุณตีเยี่ยม คุณไปไปไปเอาเอากู้ตรงกลางมากู้ตรงกลางมา มันเอากันหมดเลยอ่ะ มาปิดให้หมด
ตรงนี้ไม่ต้องปิด
คุณคุณคุณฟาร์มตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมมา
โอ้โห ทิ้งกันตลอด
เอาบล็อกก่อน
เฮ้ยสิฟ้ามาฟ้ามาฟ้ามา
ไม่ไม่ไม่ มัน มันต้องมีคนกันฐานด้วยคนหนึ่ง
โอ้ยตายตายเอ้ยยังไม่ตายเว้ย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เฮ้ย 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 ไม่ไหว อันนี้ไม่ไหว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ใครทักมาแน่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ใช่เวลาเปล่า
แก มันมาแล้ว
คอสโมคอสโม
มันยังไม่มาหรอก
ตั้งก่อนเลย ถ้าพี่ตกใจเนี่ยคุณเนี่ย
ไม่ไม่ก็ถ้ามันไปฐานเราเดี๋ยวเราค่อยวิ่งตามเว้ยเร็วๆมาช่วยตรงกลางหน่อย
เออ
มันอยู่เยอะมากประมาณล้านตัว
ครับครับใจเย็น ให้ไข่ข้าวร้านตัวเนี่ย
เร็วๆจะไปยังไม่งั้นจะไปแล้วนะเว้ย จะไปตาย
ไปไหน เฮ้ยใจเย็น
เร็วๆสิ
มาช่วยแล้ว
ไหนวะไม่เห็นเดินออกขาเลย
เนี่ยไม่เห็นหรือไง
ไม่เห็น เอาเห็นละ
ยิงดิ มี Optifine ไว้ซูมเนี่ย
เฮ้ย เร็ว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  มันอยู่ในตรงกลางเนี่ย
คุณคุมตรงกลางเลยโอ้โห เยอะจังวะ ไปบวก บวก
บุกเขียวแล้วนะบุกเขียวแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ตีน้ำเงินก่อน
ตรงกลางใช่ไหมเออได้ได้
เดี๋ยวมันลงมาแล้ว มันลงมาแล้วบุกสีอะไรดีน้ำเงินแม่คุณ
บุกเขียวบุกเขียวบุกเขียวเขียว
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินก่อน
เขียวเชื่อดิมันนูบมันนูบเร็วๆมาเร็ว
มัน กูเสียวฐานว่ะ
สองตัวก็เฟียวได้เว้ย
คุณตีนะเดี๋ยวผมขุดเอง
บ้า แต่ ฉันจะไม่ตก มายัง
ไอ้เหี้ยบินเลยกู
โหดจังแวะ
ไอ้ห่านทิ้งก
โหดจังแวูะ
ช่วยตีหน่อย
สวยมาก
รู้แล้วพี่แอ๊กอะไร
ไปเลยไปเลยไปเลย
กลับบ้านไปดูหนูแม่แม่หนู
สองตัวก็เฟี้ยวได้เว้ย อย่าให้น้ำเงินน้ำเงินไปหาเราเชียว
เฮ้ยน้ำเงินไปฐานว่ะ
ฮะ
ไปฐานมัน
โอ้โหกูก็ตกใจหมดอีห่าน
เฮ้ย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 
เก็บเก็บของก่อน
ไปคุณ
เก็บของก่อนเก็บของตรงกลางก่อน
ไหนน้ำเงินวะ ฟาร์มของกันดีกว่าผมว่า
What are you doing
ตายเหรอ
เออเปล่า
ชนะ
ชนะสิ หันไปมองบ้านด้วยนะเว้ย
จ้า พี่พงษ์ไม่มาเล่นเหรอพี่พงษ์ เล่นเซิร์ฟโคตรโม่
ตูม
ไปพักทำไมเล่นเซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไร
เดี๋ยวรอทองอีกเซตหนึ่งแล้วเดี๋ยวบุกกัน
เซิร์ฟต้ม
สองคนก็เฟียวได้เว้ยโหด โหดแสบ
ผมกลับบ้านไปก่อนนะกันฐานดีกว่ากลัว
เออเออเออแต่อย่าเพิ่งใช้ทองนะ
กลัวมันมาตุ้ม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 
อย่าเพิ่งใช้ทองฉันอุตส่าห์เก็บทอง
<laughs> เอาทำไรทำไรบอกก่อนทำไร
ขอร้อง จะเอาดาบกับธนู
โหธนูไม่ต้องทำคุณดาบก็พอแล้ว
เออเออเออทำดาบให้หน่อย
ดาบเหล็กใช่ป่ะ
เออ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 
โอเค
สีฟ้ามันโง่จังเลยกูบุกเดี่ยวแม่งละ
เฮ้ยต้องการถอยก้อนเหรอคุณ
ดูมไปเลยดูมไปเลย ดูมไปเลยคาราเมตี้ดูมไปเลย
เร็วๆได้ยัง
อย่าไปกลัว
ได้แล้วแรงมาแล้ว
ขอเกาะด้วยขอเกาะด้วยเกาะเวลสาม
ดูมไปเลย
มึงเอาเหล็กก่อน เฮ้ยหาเอาทองให้ก้อนดิ คุณลุง
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโดนลุม
ไหวป่ะ
ออกดูมไปเลยออกดูมไปเลย
โหคิวแหลกแจกกระจาย
อ่ะ
เฮ้ยอย่าบุกก่อนดิ
ยังไม่ได้บุกเลยมันมากลางอ่ะได้ละ
ทองก้อนหนึ่ง
เร็ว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 ขออาหารเพิ่มนิดนึงสักสองสามชิ้น
อ้าว
มันแม่งมาให้กูปั๊มเลยอีสัตว์
โอ้โห ไม่ใช่สองสามชิ้นแล้วเว้ย
มึงอยากให้กูปั๊มใช่ไหม เฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย help me help me
เอา เอายาวิ่งเร็วไปอันนึงไหม ยำบุก
เออเตรียมเตรียม
ยำบุก เดี๋ยวยัง
มาเลยมาเลยมากลางเลย
มานาน ไหนไหนไหนสีไหนสีไหน
สีฟ้าไปบุกเลย
แป๊บนึงคุณ
มันโดนกูฆ่าไปเยอะมากแล้วเว้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจ
พีบีเปล่า
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงเนี้ย
สีน้ำเงินไหนสีน้ำเงินว่าหาไม่เจอ
อยู่นี่
อ๋อนู่นไงเห็นแล้วเห็นเห็นกูละ
มาเร็วมาเร็วตามมายัง
ตามอยู่ตามอยู่ตามหลังเนี่ย
โอ้ยแม่งตัดทางห่า
มันมันขุดบล็อกอะ ควาย
สองคนก็เฟี้ยวได้เว้ยไอ้ภูรู้ไหมแบบสี่อันเนี้ย
ต่อไปเลย ระวังระวังมันต่อยนะ
กูแม่ง
กูไม่รอช้า
กูก็ไม่ช้าเหมือนกันไปขุดเตียงไปขุดเตียง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยโอ้โหติดบั๊กไอ้สัตว์ เฮ้ยทำไมมันติดบั๊กวะเฮ้ยติดติดกูติด
กูตบมันไม่ได้
เฮ้ยฟ้าไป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 ขุดที่อื่นไปขุดที่อื่น
ปั๊มไก่รัวๆเลยตอนเนี้ย แป๊บนึงมันโหดมากอ่ะมันมือตบเกือบตาย
เฮ้ยข้างบนนั่นน่ะข้างบน
โอ้ยเฮียกูอยากมึงพวกกูเจอแล้วไอ้ห่า
ไอ้สอง thank you เฮ้ยมันไปฐานเราแล้ว
ไม่เป็นไรมาขุดไม่ได้หรอกเว้ยมึง
เฮ้ย
ตามหมดยัง
อยู่ในโนสอง
สองตัวไปไหนวะ
อยู่ฐานนั่นหรือเปล่า
ไปฐานเรา
หาเราหาเราก็ไปก็ไปก็ไป มันจะไปยังไงวะหาเราอะ
ก็อยู่ฐานนั่นแหละ
เชื่อผมมันไปได้มันแลกของได้คุณ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ทางมันตัดอยู่แล้วแม่งไปได้ยังไง
โง่ขนาดนั้นหรอก ไม่มันกระโดดไปเลย
แวร์
นี่ไงเจอหนึ่งลาย
ไหน ตบมันโอเค
เจอหนึ่งลาย
สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe สิบห้านาทีสิบห้าวิเป๊ะเลยจ้าโอเคบ๊ายบาย see you again.